ฟังก์ชันคันเร่งนะครับ กดเมนูไปให้เจอตัว F โหมด 0 เป็นโหมดปิดนะครับ กด up 1ครั้ง จะเป็นโหมด AI ก่อน กด up ไปเรื่อยๆ จะเป็นโหมด manual ให้เราเลือกระดับตามที่เราต้องการได้ 24 ระดับนะครับ กด up ไปเรื่อยๆ 17 18 19 20 ตัวเลขจะกระพริบ 22 23 24 พอครบ 24 แล้วกด up อีกครั้งจะเป็นโหมดปิดกล่องนะครับ